พามาเที่ยวอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นร้านกาแฟชื่อกาแฟบ้านไทลื้อ ร้านนี้นะคะจุดเด่นของเขาจะเป็นผ้าทอนะคะผ้าทอโบราณนะคะผ้าทอของไทลื้อนะคะที่เขาเอามาประดับตกแต่งบริเวณทางเดินที่จะไปร้านกาแฟนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งนะคะของร้านขายผ้าที่ชื่อร้านลำดวนผ้าทอนะคะแล้วก็เขาก็ทำเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ ถ้าออกเสียงไทลื้อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยผ้าที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นผ้าทอพื้นเมืองนะคะเป็นผ้าทอของไทลื้อนะคะซึ่งเขาขายด้วยนะคะราคาก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเราเดินตรงขึ้นไปนี้จะเป็นโซนของคาเฟ่ที่เราสั่งเครื่องดื่ม นี่นะคะวิวภูเขานะคะ เขาจะมีสะพานเป็นสะพานไม้ทอดยาวไปเชื่อมไปจนสุดอีกทางหนึ่งนะคะที่เป็นร้านขายผ้า ตรงที่เรามองเห็นอยู่นี้นะคะเป็นกระท่อมนะคะที่เขาทำไว้ให้คนนั่งเล่น เราซื้อเครื่องดื่มมานะคะเรานำมานั่งดื่มตรงนี้ได้นะคะก็โอเคนะคะใครมาเที่ยวอำเภอปัวจังหวัดน่านก็ลองแวะดูนะคะกาแฟบ้านไทลื้อราคากาแฟไม่แพงนะคะซื้อ อ่าอุดหนุน ชาเย็นชานมเย็นนะคะแล้วก็กาแฟแก้วหนึ่งนะคะราคาสี่สิบบาท บรรยากาศโดยทั่วไปก็เป็นลักษณะสะพานไม้นะคะแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยผ้าทอของไทลื้อนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะกำลังเกี่ยวข้าวเลยนะคะ ก็โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ